ครับกราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับกับพบพ้อกันทุกมื้อแล้วครับ บ่เช้ากับแลงครับพี่น้องครับสำหรับแลงนี่กะมีงัวไทยพื้นบ้านมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางช่องก็สามารถจะส่งได้ ทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับบ่ต้องออกค่ารถส่วนต่างครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวผมขอนำเรียน สั้นๆก่อนครับพี่น้องครับงวดเห็นอยู่นี่อ่า ที่ทางคอกถือว่าเป็นน้ำนี้กะ มดลูกออกสวงสุดลิ้นขาดตาบอดกินหญ้าบ่ได้เด้อครับพี่น้องครับส่วนนมตอกนมติง หูสอยเนี่ยอ่าหน้าด่างหางดอกเนี่ยเล็บเหี่ยวเนี่ย อ่าเขาว่าทอกันเนี่ยก็อย่าถือเป็นตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่เหนือก็บาก็แรงกะซอยกันไว้พยุงกันไว้ซอยงัวไทยเอาไว้ครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้หันมาเมืองงัวนะครับเดี๋ยวผมขอฝากเบอร์โทรไปก่อนครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรสนใจเมืองคลิปแล้วก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอ่าบริหารเมืองงัวครับงัวสองโคม ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทประกอบด้วยแม่ลูกผู้หนึ่งโคมแม่ลูกเมียหนึ่งโคม เป็นงัวรูปแบบใดลักษณะใดนี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ก็ไม่ได้สูงหลายครับแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกแน่ นี่ครับ แขนล่าขาเกิงถ้าเปรียบเป็นสายพันธุ์ไทยก็สวยแล้วครับ นี่ครับลูกสาวอายุสามเดือน น้ำนมแม่ดีครับลูกสาวโต อ่าถือว่าโตหนาโตใหญ่ดีครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ สวยงามแบบไทยครับพี่น้องครับ กับเมียลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่กับร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวงวดซีโตแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท ส่งหอดบ้านหอดซองได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมียลูกสองโคสองโคมนะครับพี่น้องครับ สองโคม ถือว่าพ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเปรียบในเกียรติในราคางัวครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าพ่อเลี้ยงเงินเงินบ่ถึงสองหมื่นหนึ่งงัวสี่โตแล้วครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใดโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับช่วงนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ